ก็อยู่ช่อง AHLEXTH นะครับวันนี้ร้อยเหรียญเลยนะ คุ้มมากก็มันคูณสองไง ก็รับรางวัลร้อยเหรียญมาได้เงิน หกร้อย เอ็ม แล้วก็ stat หนึ่งร้อย ลุ้นไอคอนนะปีใหม่ลุ้นไอคอน มาเดี๋ยวเราจะไปเร็วเลยแล้วกันนะทุกคน จัดไปสิบเหรียญสามดาว หกร้อย เอ็ม ครับห้าดาวครับผม เอาเรื่องเอาเรื่องสองโอ้โหทำไมมันลดลงเรื่อยๆวะนะ ไอ้เหี้ยโอ้โหลดลงเรื่อยๆไม่ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวหนึ่ง ไปยาวๆเลยครับเรื่อยๆครับ สองดาว ไปอย่างรวดเร็ว ขอเปลี่ยนมากดหนึ่งครั้งแล้วกัน สิบครั้งไป เฮ้ยกดหนึ่งครั้งแม่งได้ดาวด้วยเฮ้ย เฮ้ยกดหนึ่งครั้งแม่งออกดาวสองครั้งเลยวะ สิบไป โอ้โห ดาวอันเดียวเชดโด อ่ะห้าสุดท้าย ไม่มี ไม่มี ไม่มีแล้วก็ไม่มีไม่มีดาวแล้วสิบเก้าอันว่ะ มันเศษอันนึงอะดิ เศษอันนึงเหรอ ดูนี้ดิ โห สี่สิบห้าเก้าสิบ โอ้อันนี้น่าจะถูกสุดแล้ว อ่ะใช้ไป เก้าครั้งมาเอ้ามีลุ้นบวกห้าสองอันเลย ห้าเน้นๆสองอันผมแล้วก็มีลุ้นบวกห้าอีกสองอันเออเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมว่าผมว่าจะ เราจะคุ้มหรือเปล่านะสำหรับคูณสองเราวันนี้ไปครับ มาครับผมโอ้โหการ์ดโคตรเยอะเลยหืมกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ <laughs> เจ็ดเคลำบากตรากตรำชิบหายเอ่ออู้การ์ดโคตรเยอะเลยอะไรวะน่ะ โอ้โหเลื่อนไม่สุดเลยครับ เลื่อนไม่สุดเลยอ่านี่ไงแล็กเชล รับมาทั้งหมด ขั้นตอนต่อไปก็คือ เปิดการ์ดนะครับผม เอ้ยช้าโอ้โหเยอะจัด <laughs> ช้าเลยครับ ลอตเตอรี่ไม่มีนะ เงินก่อนแล้วกัน สามร้อยตอนนี้นะครับเงินได้น้อยมาก เปิดไป หกร้อยครับผม พันสอง สี่ร้อย สี่ร้อย นี้สุ่มนะครับห้าร้อยถึงหนึ่งหมื่น ไป สักพันดิ ไม่ถึงพันด้วย โอ้โห อยู่ในหลักร้อยอยู่ในเกณฑ์เหมือนเดิมครับผม มาดูกันที่แพ็คครับทีนี้ อ้าวทำไมมันไม่ค่อยเยอะวะอ๋อหรือว่าอ๋อมันการ์ดซ้ำกันเยอะนะครับ นึกว่าจะจะได้เยอะ สรุปนะครับตังได้ประมาณ สามพันห้าร้อย เอ็ม นะครับ มาเปิดการ์ดเริ่มจากอันนี้เลยแล้วกันการ์ด รวมปี stat เก้าสิบห้าครับผมคริสเตียโนโรนัลโด โดปีอะไรวะโดปีอะไรเก่งวะ เอ็ม ซี เหรอ ใครวะน่ะกองหน้า อองลีว่ะโอ้โหอองลีแม่งถูกจัด ข้ามเลยแล้วกัน ไส้ในมีเนมาเวรอนเมสซี่ ฟานไดปีเก้คานาวาโลสองตัวเลยเบิ้ลเลยครับ อ่ะหกใบครับผม ต่อครับเร็วๆเลยครับคลิปนี้ ไปโคตรเร็วนะ รีบจัดรีบจัดเบอร์สิบเอ็ดครับผมเวล กาเลตเบลข้ามเลย ถูกด้วย โอ้โหแววเกลือมาแล้วครับผมท่านผู้ชมแววเกลือมาแล้ว ยังไม่เห็นแววคุ้มมาเลย อ่ะ stat เก้าสิบสี่ครับผม สิบสามชิ้นนะ ไปอย่างรวดเร็วคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ โอ้โหเดิน <laughs> สมเพชไอ้เหี้ย โคตรสมเพชเลย ลุ้นลุ้น EBS นะแต่เดินโอ้โหเดินรัวๆเลยโอ้แววเกลือมาแล้วว่ะทุกคน what the fuck what the fuck มากเลยข้างล่างมีอะไรบ้างมีการ์ดออการ์ดอออันนี้ก่อนแล้วกันสุ่ม ยี่สิบเอ็ด ที เอส นะครับยี่สิบเก้าใบเลยนะโอ้เหมือน ไม่ค่อยมีการ์ดดีๆเลยนะ เหมือนจะเกลือว่ะทุกคน เบอร์สิบเอ็ด ลี เอดเวดข้าม ถูกเกิน ไส้ใน ไส้ในมี ยี่สิบเอ็ด ที เอส ตัวเดียวริคาโดโฮสตาอีกสิบเก้าชิ้นครับผมวิ่งมาเฮ้ย ที เอส โอ้โหสเปนถูก ดูจากทรงแล้ว ว่า <laughs> คาร์ลอสโซเลอร์ใครวะนะ ถูกจัดโอ้ไส้ในไม่มีเลย เก้าชิ้นครับผมแต่เก้าห้าลุ้นยี่สิบเอ็ด ที เอส อ๋อทำไมช้าจังวะ โอ้โห เอ็ม ซี มาเบอร์แปด ใครวะ โอ้โห โอ้โหสตอยคอป โอ้ยี่สิบเอ็ดล้าน ถูกจัดถูกจัดกว่าจะได้มานี่มันยากลำบากจริงๆเลยตัวโหดๆเนี่ยต้องเล่นสามวันสี่คืนเล่นวันละสองชั่วโมง ก็ไม่ได้ การ์ดออเฮ้ยวิ่งเฉย การ์ดออ ญี่ปุ่น ใครวะ โอ้โหข้ามไปเลย สิบแปดโอ้โหแม่งมีแต่ตัวถูกๆครับตัวแบบไฮไลท์ยังไม่โผล่มาเลยนะทุกคน เอาเป็น บวกสามถึงบวกห้าก่อนแล้วกันนะเฮ้ยมีมีมีการ์ดธรรมดาอยู่ อันนี้ก่อนแล้วกัน stat เก้าสิบแปดครับเจ็ดใบครับ ไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผมเอาใจวัยรุ่นอาจจะเอาใจวัยรุ่นใจร้อนนิดนึง เพราะว่าผมก็ใจร้อนอยู่เหมือนกันเนมาแน่นอนเอ้ยเอ็มบัปเป้เหรอ เอ็มบัปเป้มีอะไรวะ โอ้โห ยู ซี แอล ไม่มายี่สิบเอ็ด ที เอส วะ เฮียโอ้โหแม่งเกลือจัดนะเนี่ยทุกคนโคตรเกลือนะเนี่ยแต่แปดสิบห้าก่อนแล้วกันนะทุกคน ลุ้นบวกเอ้ยนี่มันลุ้นบวกห้าว่ะเดี๋ยว เอาแบบบวกสามถึงบวกห้าก่อนแล้วกันสิบแปดชิ้นคลิปนี้ไม่น่าจะยาวสักเท่าไหร่นะครับเอ้ยเบอร์สิบสี่ เม็กซิโก โอ้ยชิชาริโต้มาอีกแล้ว คลิปที่แล้วชิชาริโต้ก็โผล่มาคลิปนี้แม่งโผล่มาอีกแล้ว ห้าร้อย เอ็ม ไส้ในโอ้โหไส้ในโคตรกากเลยโคตรถูกเลยโอ้โห ไม่ถึง ร้อย เอ็ม ด้วยซ้ำนั่นน่ะเชี่ย แปดชิ้นครับผม มาตัวดีๆหน่อยดิ ขอแบบพันล้านสักตัวดิ เฮ้ย ยู พี อีกแล้วว่ะ เบอร์สิบเก้า อู้เบอร์แบบสองหลักเลย เฮ้ย ฟันไดเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ เชี่ยเห็นเขานึกว่าฟันไดพูดผิดขออภัยด้วยครับทุกคน ใครที่ดูอยู่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็กดชอบมา ถ้าไม่ชอบกด dislike แล้วกันนะครับ ผมปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็บอกได้นะครับผม อันนี้แล้วกัน เก้าสิบสี่ ครับ สุ่มบวกสามถึงบวกห้าครับผมไป วิ่งมา แมนซิตี้ ล็อกในด้วยสเปน ใครวะ ซี ดี เอ็ม โรดี้ โอ้โห ถูกจัดแต่ละตัว โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห แววเกลือมาว่ะทุกคน โคตรเกลือเนี่ย แวว แววโคตรเกลือเลยนะเนี่ย ท้ายละ สามถึงหก สองชิ้นครับ เปิดทีละชิ้นแล้วกันนะ นี่ สามถึงหก ครับผม ไป มันไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ว คือมันเกลือแล้ว บี โอ อี ทีมชาติแบบนี้ โอ้โห กองหลัง จบแล้ว บวกสี่ด้วย ดาลิบิน โอ้โห มันไม่มีตัวแบบอะไรที่แบบ พอที่จะเป็นไฮไลท์ได้เลยอะ่ะ โอ้ คลิปนี้ โอ้โห แต่ละตัวเนาะ โอ้ บวกสี่ เจริญนะ เจริญ ขนม เจริญ ไอ้คุ้มเหี้ยเลยเลย โอ้โห แววเกลือครับ แววเกลือมา สองชิ้นครับ stat แปดสิบห้าครับผม เปิดทีละหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าแม่งออกยากอย่างวะแบบตัวโหดๆเนี่ย เฮ้ย มัน มันเกินไปนะเนี่ย ถ้าได้แบบตัวขนาดนี้ โอ้โห โคตร โคตรเหี้ยครับผม กากจัดเลย เฮ้ย เกินไป เกินไปแล้ว จี เอ็ม เกินไปแล้ว โอ้โห อะไรวะ โอ้โห แต่ละตัวเนาะ ไม่มีตัวดีเลยอะทุกคน โอ้โห กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผม โอ้ เหวอเลยกู อะไรวะ ไม่มีตัวพัน เอ็ม โผล่มาเลยนะทุกคน ไป สี่ใบทีเดียวเลยแล้วกัน ลิเวอร์พูล เบอร์เจ็ด ซาร่าเหรอ ไม่ใช่ อังกฤษ ใครวะ ยูเนอร์ โอ้โห stat เก้าสิบ up บวกห้า ลุ้นยี่สิบเอ็ด ที เอส ด้วยนะ แล้วดู stat ที่ให้มา โอ้โห เบิ้ลสองด้วย โอ้โห ลูคัสเลว่า อันนี้ก็เด็ก เด็กเก่าลิเวอร์พูลเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่เด็กแล้วแก่แล้วด้วย โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย มันจะเกลือเกินไปแล้วนี่นั่นนั่นทุย เขียลิ้นพันเลยกูโลกเลยโลกเลย มันเกลือเกิน โอ้โห ไม่เคยแบบเล่นกิจกรรมแบบเกลือขนาดนี้นะเนี่ย กิจกรรมเหี้ยอะไรวะ โอ้โห กอเลสกา เอ้ย ได้อยู่ตัวนี้ โอ้โห ถูกจังวะ แต่ร้อยสี่เลยนะ ห้าร้อย เอ็ม เองเหรอ เฮ้ย ไม่ถึงพัน เอ็ม เลย ไม่ถึงพัน เอ็ม ไม่ถึงพัน เอ็ม สักตัวเลยทุกคน เฮ้ย เกินไปเปล่า ขอลุ้นนี้ก่อนแล้วกันครับ คัดนักเตะ ยี่สิบ ชื่อนะครับ มันเกินไปว่ะคลิปนี้ทุกคน แจ็คกีริตนี่เท่าไหร่วะ กีริตราคา เก้าร้อย เอ็ม โอ้โห ถ้าได้ล่างๆนี้ก็ไม่ถึง ไม่ถึงพันเหมือนเดิมนะ น่าจะได้ โอ้โห โมเรโน เลวาน เลวานก็น่าเอาอยู่ น่าจะได้เนี่ยล่างๆเนี่ยแน่นอนเลยผมว่าเนี่ย ไป พันล้านมาสักตัวดิ โอ้โหกิริตไอ้เหี้ย โอ้โหตัวสุดท้าย <laughs> ตัวสุดท้ายของแพ็คเลยครับ เฮ้ย แม่งเกมบั๊กปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าเกมบั๊กว่ะทุกคน เฮ้ย แม่งเกินไปเกินไปอะเนี่ย เดี๋ยว ทำไมวะไม่เคยเกลืออะไรขนาดนี้เนี่ยเล่นกิจกรรมเนี่ย เฮ้ย ห้าสิบก่อนแล้วกันคัดห้าสิบนะครับ เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นวะได้ตัวสุดท้ายเลยอ่ะ โอ้โห โยนครับ โอเค ห้าสิบชื่อครับผม โอ้โหอย่าบอกนะโยฮันครับมาอีกตัวสุดท้ายเนี่ย กูนี่เซ็งเลยนะเซ็งเลยนะ ผิวขาวสเปน ใครวะ โอ้โหเชสฟาเบกัส ห้าร้อยไม่มีตัวพันเอ็มโผล่มาเลยทุกคน เฮ้ยทำไมมันเกลือขนาดนี้วะนะ มาลุ้นไอคอน ไอคอนมาหน่อยไอคอนมาหน่อยไอ้หนู ไอคอนตัวไหนก็ได้โอ้โห แววเกลือเรียบร้อยอังกฤษเจออ๋อนึกว่าเจอรหัสไม่ใช่โอ้โห stat ร้อย up stat ร้อยเอ็ดมา โอ้โหไม่โคตรเกลือครับ อะไรวะน่า เฮ้ยเล่นกิจกรรมไม่เคยเกลือขนาดนี้ทุกคน เฮ้ย โอ้โหใบสุดท้ายแล้ว โอ้โหอะไรวะ ไม่เคยเกลือขนาดนี้เลยเล่นกิจกรรมเนี่ย โอ้ เอ็ม ซี เบอร์สี่ โอ้โห กองหลัง เดลิกโอ้พันล้านมาตัวสุดท้ายอันนี้มันก็สมควรได้พันล้านอยู่แหละ stat เก้าสิบแปด up บวกห้าเนี่ย โอ้ถ้าไม่ได้โอ้แล้วถือว่าถูกมากเลยเนี่ยพันพันพันเป๊ะๆเลยเนี่ย ถือว่าโคตรถูกเลยนะทุกคนดู ดูสิ่งที่ผมได้พัน เอ็ม แม่งโผล่มาตัวเดียวครับผม อือหือ เหนื่อยใจจริง สัตว์ ขายเลยแล้วกันใครที่ดูคลิปนี้มาซื้อให้ผมด้วยนะครับ โอ้โหเหนื่อยใจชิบหายเลย โอ้โหไปแล้วทุกคนคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแต่เท่านี้ละกันนะครับ โคตรเกลือเลยแม่งผิดหวังกับกิจกรรมนี้มาก ไม่เล่นแล้ว ไปละเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แล้วกันไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ